สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถขุด Caterpillar 320 D2 กระบอกดำ หรือว่า PTZ กรองเล็กนะครับ เล่นของแข็งพี่น้อง ขูดถนนให้ดู งานขยายถนน4 เลนครับ1 คิวนะ bucket ของเขา21 ตัน C 7.1 6 สูบเทอร์โบ direct injection turbocharge ระบายความร้อนด้วยน้ำ139 พลังม้าครับ วัดรอบเครื่องก็ 1,800 รอบต่อนาที C 7.1 โอ้ส่วนทรงนี่หล่อครับหล่อ กำเนิดเกิดที่แดนแผ่นดินใหญ่ครับสำหรับไอ้หนุ่มมะกัน ถือว่าลูกผสมก็ได้แล้วลูกครึ่งมันลูกครึ่ง เราประกอบที่ แดนแผ่นดินใหญ่ ส่วนทรง LD2 ถือว่าหล่อครับนะ พอเสร็จก็กระโดดมาเป็น Next Gen ครับนะแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆ Next Gen แล้วก็มีทั้ง4สูบ6สูบ มีทั้ง GC นะครับแล้วก็ GX แล้วก็4สูบโบคู่ โอ้เยอะแยะไปหมดครับ ช่วงล่างก็แคทนี่ใช้ ใบแท็กแค่79เซนติเมตรนะครับ หรือว่า790มิลลิเมตร150 กิโลนิวตันพี่น้อง แรงเจาะของเขา ใส่ของเขา5 ฟันครับ ปีนี้จะเชื่อมแนวขวานะครับ แต่ว่าแกเสริมอีก ผลิตก็ปี 2017 นะครับ 2017 ถึง 2019 17 18 19 3 ปีครับ D2 จะสร้างมา 3 ปี หลังจากนั้นก็จะเป็น Next Gen ละ ปัจจุบันป้ายแดงไม่มีน้องมีแต่มือสองมือสาม เอ้ย เอ้ย แข็งครับนะ เพราะว่าผมเมื่อกี้นี่ยังเปรี้ยอยู่ ไม่ได้ถามคนขับว่ากี่ชั่วโมงครับนะ ชั่วโมงการบิน กี่พันชั่วโมงแล้ว งานขยาย4 เลน ต้องเอา ถนนเก่าออกครับนะ รถก็สัญจรไปมา รีวิวลำบากครับต้องระมัดระวังตัว แน่ดูครับดูทรงนะสีก็สีเหลืองตัดด้วยขาวดำด้วยครับนะ กระบอกสีดำ โอ้ เฮ้ย ไปแล้วสายแบก โอ้ เจอ FC ครับ พี่แตนซิ่งครับ ลุยไป โอ้ก็จะ หน้าฝนจะทำยากครับ โอ้คุณผีนี่ยังรอนะ เหล็กแข็งโป๊กอะเหล็กฮัดดอกเลยนะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วมุมนี้พอแล้ว ดูบั้นท้ายเขาหน่อยครับ นี่ โอ้กิ๊กครับ กาดข้างละตัวพี่น้อง ตัวเดินใหญ่ไหม ทรงเขารอนะดีทูนี่ เดี๋ยวให้ดูกรองครับว่ากรองเล็กเป็นยังไง จะอยู่หลังเก๋ง อ๋อ โอ้ มีงัดอีกครับนึกว่าจะเสร็จแล้ว โอ้อันนี้งัดแผ่นนะพี่น้องงัดแผ่น เอ้ย ประมาณ5 เซนนะครับ5 เซน โอ้ลาดยาง โอ้ขูดยางกระตอยออกไปก่อนพี่น้อง โอ้ใส่ ดำก็ใส่ดำก็ เข้าใจละ ขูดเปิดหน้าไปก่อนแล้วก็ หินเนี่ยไว้ครับหินนี่ใช้ได้ ขุดยางมะตอยครับ โอ้ ใส่ดำไม่เท สุดยอดครับ ประมาณเดี๋ยว 5 ถึง 10 เซนนะน้อง เอาครับ อย่างนี้ไม่แนะนำให้ใช้ฟันแหลมนะครับ สุดอีหลีสุดอีหลี โอ้ เปิดนะครับเปิดนี่ถ้าเปิดลาดยางออกโอ้ยางมะตอยก็ โอ้ถนนเส้นนี้ น่าจะไม่ต่ำมา ประมาณ 10 ปีนะพี่น้อง โอ้ เป็นแผ่นนะออกเป็นแผ่นเลย พี่หลงตั้งรับครับ150 กิโลนิวตันนะครับเจาะแข็ง สำหรับD2 เครื่องยนต์6สูบนะครับ โอ้ เอาสองเด้งเลยครับนะ โอ้โห พวกแรงดีมากครับ ตกกระจายเลย เดินหน้าหน่อยลูกเพ่ ทรงรอน้องทรงรอ คงไม่ไหวแล้วอากาศร้อนมากครับฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ